สวัสดีทุกท่านนะฮะ เช่นเคยฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตูเคนโซกูดในช่วงของการดูดวงกับผมMARUT24นั่นเองนะฮะสำหรับคลิปนี้การทำนายดวงเป็นของ ชาวราศีกรกฎครับ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมนั่นเองนะฮะ 2566 ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์โดยภาพรวมนะครับก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันนะฮะอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะจะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยฮะไปฟังคำทำนายของชาวราศีกรกฎกันเลยดีกว่านะไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินความรักหรือแม้แต่การลงทุนคุณมีความเสี่ยงอะไรมีความผิดพลาดอะไรและสิ่งที่ต้องระมัดระวังสิ่งที่คุณจะเสริมดวงจะเป็นอะไรเรามีคำตอบให้คุณครับไปครับ ดวงทางด้านการงานนะฮะ ของชาวราศีกรกฎช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ การงานดีขึ้นครับ ดีจากที่ผ่านมานะฮะ งานสำเร็จด้วยเพราะฝีมือคุณเองล้วนๆเลยฮะ ไม่ใช่ฝีมือคนอื่นเลยความสามารถของคุณเองทั้งนั้นเป็นความสามารถที่เฉพาะตัวที่ไม่มีใครเหมือนและใครไม่สามารถทำเหมือนคุณได้ทั้งงานฝีมือไม่ว่าการบริหารจัดการทางด้านการเงิน มีความคิดทางด้านเก็งกำไรหรือตลาดหุ้นนะฮะและคนที่เกิดชาวราศีนี้ไม่ว่าจะทำไฟแนนซ์ก็ทำได้ดีนะฮะ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือตลาดหุ้น สามารถเป็นคนที่มีไหวพริบในการเก็งกำไรได้คุณทำแล้วจะรุ่งครับ ซึ่งเหมาะกับการเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆเช่นกันครับในช่วงนี้ มีโอกาสที่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงานการเรียน หรือความสำเร็จในด้านต่างๆนะครับ งานก็จะทำเงินให้คุณได้ดีครับ ยิ่งรับงานมากยิ่งได้เงินมากเช่นกันครับ และที่สำคัญเหมาะกับการฝึกฝนเรียนรู้เสริมทักษะอย่างยิ่งยวดฮะ ในช่วงนี้อย่าลืมฮะหาความรู้ใส่ตัวเองเยอะๆครับ สำหรับชาวราศีกรกฎไปดูดวงทางด้านการเงินกันเลยดีกว่าฮะ คุณเองเป็นคนที่หาเงินเก่งครับเงินเองก็อยู่ในฐานะที่ดีนะครับฐานะที่มั่นคงหรือ อาจจะเป็นคนที่รวยระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับหรือจะค่อยๆรวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นฮะ แต่ คุณเองก็เป็นคนที่อาจจะกลัวจนครับจึงพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินเก็บทองด้วยตัวคุณเองนั่นเองฮะหรืออีกความหมายหนึ่งคือคุณ เป็นคนที่ประหยัดเก็บออมรู้จักใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นทำให้คุณเองมีเงินเหลือเงินเก็บ ที่จะสร้างฐานะคุณได้ในตอนนี้ฮะและที่สำคัญนะฮะไม่ควรไว้ใจใครอย่างยิ่งนะอย่าให้ยืมเงินนะฮะหรือการนำเงินไปลงทุนต่างๆ ไปค้ำประกันให้ใคร กอดเงินไว้ดีๆนะฮะอันนี้ขอเตือนนะในช่วงระหว่างเดือนนี้นะครับแล้วจะมีเงินแน่นอนครับแต่พลังงานทางด้านบวกของชาวราศีกรกฎ ก็ยังเป็นพลังงานในด้านดีนะฮะมีการแบ่งปันช่วยเหลือทำบุญตามสมควรตามกำลัง ของชาวราศีนี้นะฮะก็มันจะส่งผลบวกมาให้ตัวคุณเอง ทางด้านการเงินนั่นเองนะฮะเราไปต่อทางด้านความรักกันเลยดีกว่านะฮะช่วงนี้คนโสดจะเป็นยังไงหรือคนมีคู่นะฮะความรักดีฮะคนโสดนั้นคุณเองมีเกณฑ์ที่อาจจะพบรักแท้ได้ในช่วงนี้นะฮะคือมีคนเข้ามาสนใจหรือ พบคุยถูกใจถูกคอกันเอง พบรักที่ห่างไกลก็ได้ฮะ ถ้าคุณเองไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศหรือเรียนเมืองนอก คุณก็อาจจะพบรักทางแดนไกลพบรักจากการเดินทางหรือไม่แน่นะฮะอาจจะได้แฟนได้คู่รักเป็นชาวต่างชาติก็เป็นไปได้ฮะ อีกส่วนก็คือพบรักในออนไลน์นี่พบรักจากการพบปะเพื่อนสังสรรค์ปาร์ตี้นั่นเองบางคนอาจจะมีความรักแบบอิสระยังไม่ผูกมัดก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนคนที่มีแฟน มีเกณฑ์จะแต่งงานครับถ้าคนไม่แต่งงานฮะคนมีคู่รักราบรื่นดีครับ มีการวางแผนอนาคตร่วมกันอย่างดีทีเดียวถ้าใครที่งอนกันฮะ ได้คืนดีแน่นอนครับ กลับมารักกันแบบดังเดิมนะครับสร้างครอบครัวที่มีความสุขร่วมกัน นั่นก็เป็นดวงของทางด้านความรักนั่นเองฮะ ไปต่อกันด้านสุขภาพ แข็งแรงนะฮะ แต่ก็ควรทำจิตใจและอารมณ์ให้ผ่องใสอยู่เสมอนะฮะอย่าเครียดอย่าคิดอะไรมาก เพราะว่ามันจะส่งผลต่อร่างกายหรือกิจกรรมที่คุณทำต่างๆ ให้ควรมันออกกำลังกายหรือแอโรบิก หรือออกไปนวด เพื่อที่จะได้ลดความเครียดจากปัญหาอะไรต่างๆหรือปัญหาทางด้านการเรียน อุปสรรคการทำงานต่างๆนะฮะจะได้ลดบรรเทาลงนั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่ควรระวังและก็จะย้ำเอาไว้ให้ป้องกันกันนะฮะ นั่นก็คือการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะค่อนข้างมากอาจจะทำให้คุณเองเกิดความผิดพลาดความเสียหายได้เลยนะฮะชาวราศีกรกฎเองผมย้ำนะฮะ จำเป็นต้องระมัดระวัง เรื่องข้อมูลอย่าโลภนะฮะใครที่เอาตัวเลข เอาความโลภมาหลอกลวงคุณมากเกินไปคิดและไตร่ตรองให้ดีๆนะฮะว่าสมเหตุสมผลหรือเปล่านะฮะอันนี้ขอฝากและเตือนไว้นะฮะ ส่วนการเสริมดวงของชาวราศีกรกฎนั้น คุณเองควรไปไหว้สักการะขอพรจากศาลหลักเมืองด้วยน้ำมะพร้าวนะฮะหรือมะพร้าวนั่นเอง และผ้าแพรสามสี เพื่อจะได้เสริมดวงชะตา เพื่อคุณเองจะได้มีโชคลาภในการลงทุน การทำธุรกิจและการเรียนการทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น หรือแม้แต่กระทั่งการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั่นเองนะฮะสำหรับเดือนนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นคำทำนายโดยภาพรวมของ ชาวราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับถึง 16 สิงหาคมนั่นเองช่วงระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมเม้มแชร์นะฮะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ใครที่เข้ามาใหม่เช่นเคยนะฮะอย่าลืมกด subscribe ติดตามฮะท่านจะไม่พลาดเด็ดขาดคลิปดีๆการทำนายดวงชะตา ของทุกราศีนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาฟังและที่กดติดตาม สวัสดีครับ